สี loft แบบนี้ครับมันดูห้องเย็นขึ้นเวลามันกระทบกระแสแล้วรู้สึกแบบมัน soft ลง ก่อนที่จะเปลี่ยนสีก็คือมันเป็นสีขาวใช่ไหมครับเวลาผมทำงาน10กว่าชั่วโมงแน่นอนอยู่หน้าคอมครับสีขาวอ่ะบางทีมันทำให้เรารู้สึกปวดตา พอเปรียบเทียบเป็นสีแบบสีเทาแบบสี loft แบบนี้ครับในแนววินเทจดีไหมอ่ะก็ไม่แน่ใจแต่คือรู้สึกแบบห้องมันดูแบบมีอะไรนิดนึงครับ <laughs> เวลาเราคิดอะไรเงี้ยก็จะมองไปทั่วห้องใช่ไหมครับบางทีเราก็จะมองแบบแล้วก็คิดไปเรื่อยอะครับคือถ้าเกิดแบบมีห้องที่สภาพแบบเนี้ยผมรู้สึกแบบมัน bright หัวมันคล่องเลยฮะ fresh เลยครับ <laughs> เหมือนเราได้พักผ่อนพักสายตาไปด้วยแบบมันทำให้ภาระสายตาผมดีขึ้นแบบว่าพักได้เยอะขึ้น